สวัสดีครับค่ะทุกคน เคยสงสัยไหมครับคะว่าทำไมมือถือแบรนด์หนึ่ง ที่เราเห็นกันเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด ทั้งตามท้องถนน ในมือของเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ในกระเป๋าของเราเอง ถึงได้มีอิทธิพลมากมายขนาดนี้ แล้วเบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของแบรนด์ที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นมาไม่นาน แต่กลับก้าวขึ้นมาเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการเทคโนโลยีระดับโลกได้อย่างรวดเร็วนั้น มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Xiaomi ครับ แบรนด์ที่เริ่มต้นจากความฝันอันยิ่งใหญ่ กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับสตาร์ทอัพทั่วโลก และส่งผลต่อชีวิตประจำวันของพวกเราในหลาย ๆ ด้าน จนแทบจะเรียกได้ว่า Xiaomi อยู่รอบตัวเราเลยก็ว่าได้ ข้อเท็จจริงพื้นฐานที่ทุกคนควรรู้เกี่ยวกับ Xiaomi คือ จุดเริ่มต้นที่อาจจะคาดไม่ถึงครับ Xiaomi ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คศ สองพันสิบ โดยกลุ่มผู้ก่อตั้ง เจ็ด คนที่มีวิสัยทัศน์ร่วมกันในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีที่ดีเยี่ยมในราคาที่จับต้องได้ ฟังดูเหมือนจะง่ายแต่การทำให้เกิดขึ้นจริงนั้นไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยครับ หัวใจสำคัญของ Xiaomi ในช่วงแรกไม่ได้เน้นการผลิตฮาร์ดแวร์อย่างเดียว แต่เน้นการสร้างระบบนิเวศที่เชื่อมโยงผู้ใช้งานเข้าด้วยกัน ผ่านซอฟต์แวร์และบริการต่างๆ โดยเฉพาะระบบปฏิบัติการ เอ็ม ยู ไอ ที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Android นั่นเอง ซึ่ง เอ็ม ยู ไอ นี่แหละครับคะ คือจุดที่ทำให้ Xiaomi แตกต่างจากคู่แข่งในช่วงแรก ด้วยการเปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานสามารถปรับแต่ง แก้ไขและเสนอแนะฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างอิสระทำให้เกิดเป็นชุมชนผู้ใช้งานที่แข็งแกร่งและภักดีอย่างรวดเร็ว ผู้ก่อตั้งคนสำคัญที่สุด และเป็นเหมือนหน้าตาของแบรนด์นี้ก็คือ Lei Jun ครับ เขาเปรียบเสมือนสตีฟ จ็อบส์แห่งประเทศจีน ที่มีสไตล์การนำเสนอสินค้าที่น่าดึงดูด และมีความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่ทำให้ Xiaomi ฉีกแนวออกไปอีกอย่างคือ กลยุทธ์ราคาครับ แทนที่จะทุ่มงบประมาณมหาศาลไปกับการโฆษณาแบบดั้งเดิม Xiaomi เลือกที่จะเน้นการขายผ่านช่องทางออนไลน์เป็นหลัก และใช้วิธีการบอกปากต่อปาก Word of Mouth Marketing จากผู้ใช้งานที่พึงพอใจทำให้ต้นทุนการตลาดลดลงอย่างมาก และสามารถนำส่วนต่างนั้นมาลดราคาสินค้าทำให้ผลิตภัณฑ์ของ Xiaomi มีราคาที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับสเปคที่เรียกได้ เมื่อพูดถึงผลิตภัณฑ์ของ Xiaomi ไม่ได้มีแค่สมาร์ทโฟนเท่านั้นนะครับ แม้ว่าสมาร์ทโฟนจะเป็นดาวเด่นที่ทำให้คนรู้จัก Xiaomi แต่ปัจจุบัน Xiaomi ได้ขยายลายผลิตภัณฑ์ออกไปอย่างมหาศาล ครอบคลุมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และข้าวของเครื่องใช้ในบ้านแทบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทวอทช์หูฟังไร้สาย สมาร์ททีวี เครื่องฟอกอากาศ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น กล้องวงจรปิด ไปจนถึงเตารีดไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งแปรงสีฟันไฟฟ้า ทั้งหมดนี้ล้วนถูกออกแบบมาให้อยู่ภายใต้ระบบนิเวศของ Xiaomi ที่สามารถเชื่อมต่อและควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Mi Home ได้อย่างสะดวกสบาย นี่คือจุดแข็งที่ทำให้ Xiaomi สามารถเข้าถึงชีวิตประจำวันของผู้บริโภคได้อย่างแท้จริง เคล็ดลับและวิธีการที่ทำให้ Xiaomi ประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดดนั้นมีหลายประการครับ ประการแรกคือการรับฟังเสียงผู้บริโภคอย่างจริงจัง Xiaomi ไม่ได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ออกมาจากหอคอยงาช้าง แต่พวกเขาเปิดรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และปัญหาที่ผู้ใช้งานพบเจอจากผลิตภัณฑ์ของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ผ่านช่องทางออนไลน์ ชุมชน เอ็ม ไอ Community หรือแม้แต่การสำรวจความคิดเห็นต่างๆ และนำข้อมูลเหล่านั้นมาปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์รุ่นต่อไปอย่างรวดเร็ว การสร้างความรู้สึกว่าผู้ใช้งานมีส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทำให้เกิดความผูกพันและความภักดีต่อแบรนด์อย่างแน่นแฟ้น ประการที่ สอง คือ โมเดลธุรกิจแบบ fan economy หรือเศรษฐกิจแบบแฟนคลับ Xiaomi สร้างวัฒนธรรมที่ทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Xiaomi พวกเขาจัดกิจกรรมพิเศษ มีการเปิดตัวสินค้าที่น่าตื่นเต้น และสร้างกระแสความต้องการอยู่เสมอ ทำให้เกิดปรากฏการณ์แฟนคลับ ที่คอยติดตามสนับสนุนและบอกต่อผลิตภัณฑ์ของ Xiaomi ซึ่งเป็นพลังทางการตลาดที่ส่งพลังอย่างยิ่ง ประการที่ สาม คือการเน้นการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง Xiaomi ไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ และปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ พวกเขาลงทุนอย่างมากในการวิจัยและพัฒนา เพื่อให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ของตนเองจะสามารถแข่งขันกับแบรนด์ชั้นนำอื่น ๆ ได้เสมอ ไม่ว่าจะด้านกล้องถ่ายภาพ ชิปประมวลผล หรือเทคโนโลยีแบตเตอรี่ ประการที่ สี่ คือการสร้างความคุ้มค่าอย่างแท้จริง Xiaomi เข้าใจดีว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่ต้องการผลิตภัณฑ์ที่ดีในราคาที่สมเหตุสมผล พวกเขาบริหารจัดการต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการตลาด การขายผ่านช่องทางออนไลน์เป็นหลัก หรือการร่วมมือกับโรงงานผลิตที่มีประสิทธิภาพทำให้สามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีสเปคสูง ดีไซน์สวยงาม ในราคาที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกัน ตัวอย่างในชีวิตจริงที่เราจะเห็นอิทธิพลของ Xiaomi ได้อย่างชัดเจนนั้นมีมากมายครับ ลองนึกภาพตอนที่คุณตื่นนอนในตอนเช้าครับ อาจจะมีนาฬิกาปลุกอัจฉริยะของ Xiaomi ที่เชื่อมต่อกับหลอดไฟอัจฉริยะที่ค่อยๆ สว่างขึ้น หรือเครื่องฟอกอากาศที่เริ่มทำงานเพื่อปรับอากาศให้สดชื่น คุณอาจจะหยิบสมาร์ทวอชของ Xiaomi มาดูเวลาเช็คสภาพอากาศ หรือตรวจจับอัตราการเต้นของหัวใจก่อนออกจากบ้าน เมื่อคุณกำลังจะออกจากบ้าน คุณอาจจะหยิบหูฟังไร้สายของ Xiaomi มาใส่เพื่อฟังเพลงหรือพอดแคสต์ระหว่างเดินทาง พอถึงที่ทำงาน คุณอาจจะใช้สมาร์ทโฟนของ Xiaomi ในการสื่อสาร ทำงาน หรือเข้าโซเชียลมีเดีย ในช่วงกลางวัน หากคุณรู้สึกกระหายน้ำ คุณอาจจะเดินไปหยิบขวดน้ำเก็บอุณหภูมิของ Xiaomi ที่ช่วยเก็บความเย็นได้นานตลอดวัน หรืออาจจะเตรียมอาหารกลางวันมาเอง และใช้กระติกอาหารเก็บความร้อนของ Xiaomi ตกเย็นเมื่อกลับถึงบ้าน คุณอาจจะสั่งอาหาร แล้วเมื่ออาหารมาส่ง คุณอาจจะเห็นว่าเครื่องชั่งน้ำหนักอัจฉริยะของ Xiaomi ที่วางอยู่ในห้องน้ำแสดงน้ำหนักของคุณ หรือเครื่องวัดความดันโลหิตของ Xiaomi ที่แสดงผลให้คุณเห็น เมื่อคุณต้องการพักผ่อน คุณอาจจะเปิดสมาร์ททีวีของ Xiaomi เพื่อดูหนังหรือซีรีส์โปรด หรือถ้ามีเสียงรบกวนจากภายนอก คุณอาจจะเปิดเครื่องฟอกอากาศของ Xiaomi เพื่อสร้างบรรยากาศที่เงียบสงบ หากมีฝุ่นในบ้าน คุณอาจจะกดปุ่มหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของ Xiaomi ให้เริ่มทำงานอัตโนมัติ หรือถ้าคุณต้องการทำความสะอาดพื้นอย่างรวดเร็ว คุณอาจจะใช้ไม้ถูพื้นไฟฟ้าของ Xiaomi ในส่วนของห้องครัว ถ้าคุณกำลังทำอาหาร อาจจะมีหม้อทอดไร้น้ำมันของ Xiaomi ที่ช่วยให้การทำอาหารง่ายขึ้น หรือถ้าคุณต้องการทำกาแฟร้อนๆ อาจจะมีกาต้มน้ำไฟฟ้าอัจฉริยะที่ควบคุมอุณหภูมิได้ แม้แต่ในห้องนอน ก่อนเข้านอน คุณอาจจะใช้โคมไฟตั้งโต๊ะอัจฉริยะของ Xiaomi ที่ปรับระดับความสว่างและสีของแสงได้ตามต้องการ หรือถ้ามีลูกน้อย คุณอาจจะมีกล้องวงจรปิดสำหรับเด็กของ Xiaomi ที่ช่วยให้คุณเฝ้าดูลูกน้อยได้อย่างสบายใจ เหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ ที่แสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของ Xiaomi ได้แทรกซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร และที่สำคัญคือ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มักจะทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อผ่านแอปพลิเคชัน Mi Home ซึ่งทำให้การจัดการอุปกรณ์ต่างๆ เป็นเรื่องง่ายดาย ข้อดีและประโยชน์ของการเข้าใจและเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Xiaomi นั้นมีมากมายครับ หนึ่ง ความคุ้มค่า อย่างที่กล่าวไปครับ Xiaomi มอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดี ในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ช่วยประหยัดงบประมาณให้กับผู้บริโภคได้อย่างมาก สอง ระบบนิเวศที่เชื่อมโยง การมีอุปกรณ์ Xiaomi หลาย ๆ ชิ้น จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากระบบนิเวศที่เชื่อมโยงกัน คุณสามารถควบคุมอุปกรณ์ทั้งหมดผ่านแอปพลิเคชันเดียว ทำให้ชีวิตประจำวันสะดวกสบายยิ่งขึ้น สาม นวัตกรรมที่ทันสมัย Xiaomi ไม่ได้มีแค่ราคาถูก แต่ยังเป็นแบรนด์ที่เน้นนวัตกรรม พวกเขาพยายามนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่ทันสมัยอยู่เสมอในผลิตภัณฑ์ของตนเอง สี่ การปรับแต่ง โดยเฉพาะในส่วนของสมาร์ทโฟนและระบบปฏิบัติการ เอ็ม ยู ไอ มีตัวเลือกในการปรับแต่งที่หลากหลาย ทำให้ผู้ใช้งานสามารถปรับประสบการณ์การใช้งานให้ตรงกับความต้องการของตนเองได้อย่างเต็มที่ ห้า การเข้าถึง โดยช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลาย ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ทำให้ผู้บริโภคสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ของ Xiaomi ได้ง่าย สรุปและข้อคิด ประเด็นสำคัญที่ควรจำเกี่ยวกับ Xiaomi ก็คือ พวกเขาคือตัวอย่างที่ชัดเจนของความสำเร็จที่เกิดจากการผสานระหว่างวิสัยทัศน์ที่เฉียบแหลม กลยุทธ์ทางธุรกิจที่ชาญฉลาด การรับฟังเสียงผู้บริโภคอย่างแท้จริง และการมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ดีเยี่ยมในราคาที่จับต้องได้ Xiaomi ไม่ได้เป็นเพียงผู้ผลิตสมาร์ทโฟน แต่เป็นผู้สร้างระบบนิเวศที่เชื่อมโยงชีวิตประจำวันของเราเข้ากับเทคโนโลยี ทำให้สิ่งต่างๆ รอบตัวมีความฉลาดและสะดวกมากขึ้น พวกเขาแสดงให้เห็นว่าสตาร์ทอัพจากประเทศจีน ก็สามารถเติบโตและก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นหลักในเวทีเทคโนโลยีระดับโลกได้ และที่สำคัญคือ พวกเขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่จำนวนมาก ให้กล้าฝัน กล้าลงมือทำ และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงโลกด้วยเทคโนโลยี ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณเห็นโลโก้ Xiaomi หรือได้ยินชื่อแบรนด์นี้ ลองมองให้ลึกซึ้งกว่าแค่มือถือราคาถูกดูนะครับ เพราะนั่นคือเรื่องราวของความพยายาม ความคิดสร้างสรรค์ และการมองการไกลที่ได้เปลี่ยนแปลงวิธีที่เราใช้ชีวิตในโลกยุคดิจิตัลไปตลอดกาลครับ ขอบคุณครับ